ครับ สวัสดีครับ
มันจะเป็นกลมๆ
วันนี้อยู่แปลงทุเรียนเสี่ยวิชัยกับคุณมนนะครับ พอดีได้ข่าวว่าทุเรียนออกดอกก็แปลกใจวันนี้เลยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนได้ดูนะครับ ต้นนี้ต้นอายุสองปีเจ็ดเดือน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าดอกมา นี่นะครับผม
อันอันนี้คือ
เป็นระยะมะเขือพวงเล็กแล้วนะครับเนี่ยครับ
เชื้อรา
เชื้อรา
ราดำอ๋อไม่ใช่
อ่าราดำ
ย้ำอีกทีนะครับ ต้นนี้ทุเรียนหมอนทองอายุสองปีกับ
ไม่รู้
เจ็ดเดือนนะครับผม ซึ่งมาไวผิดปกติ ปกติส่วนใหญ่ก็ต้องสามปีครึ่งสี่ปี ดอกเพิ่งจะมา นี่ก็มาไม่เยอะนะครับ เพราะว่ากิ่งก็ยังไม่ไม่ใหญ่มาก ต้นก็ยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ ตามอายุเขาอะครับ
มันเหมือนกับมันมีตายมั่งไม่ตายมั่ง
มีประมาณห้ากิ่งแล้วนะครับผม นี่นะครับ วันนี้เสี่ยวิชัยก็มาควบคุมงานด้วยตัวเองเลยนะครับผม ให้ดูบรรยากาศพื้นที่ของแปลงทุเรียนไร่เสี่ยวิชัยก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณดาวกับคุณมนผู้จัดการสวนนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงครับคุณมนโทรไปบอกเมื่อวานว่าดอกมาแล้ว ผมก็เลยตื่นเต้นไปด้วย
ตื่นเต้น
ก็เลยแวะมาดูว่าจริงหรือเปล่าต้นสองปีห้าเดือนมีดอกแล้ว
เนี่ยค่ะมีแล้วเนี่ย
นะครับผม
ตื่นเต้นมากก็เลยโทรไปบอก
ครับ
คนขายปุ๋ยเนี่ย
ก็ดอกเข้ามาแล้วก็จะเก็บรักษาดูแลเขาสักประมาณสามสี่ห้าลูกนะคุณมนนะก็ไม่ต้องเอาเยอะมากครับ
อ่าค่ะ
เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ อันนี้แล้วปัจจัยที่ทำให้ทุเรียนต้นนี้ออกดอกคุณมนใส่อะไรไปบ้าง หรือว่าปุ๋ยทางดินให้อะไรฮอร์โมนให้อะไรไปบ้างครับผม คุณดาวเข้าขยับเข้าคุณมนนิดนึงครับ
ใช้ปุ๋ยอะไรมั่ง
ครับ
อืมปุ๋ยอะไรคะที่ที่หว่านทุกเดือนทุกเดือนเป็นปุ๋ยอะไรคะ
ครับ
เป็นอินทรีย์หรือเคมี
อินทรีย์เคมีค่ะ
อ๋อ อินทรีย์เคมี
อ๋อ ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรครับ คุณมนบอกได้ไหมครับผม เผื่อเพื่อนๆอยากใช้ด้วย
อินทรีย์พันหกสามสาม
อินทรีย์พันหกสามสามค่ะ
อ๋อเป็นมูลค้างคาวเนาะอินทรีย์พันหกสามสาม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช้ตลอดเลยนะครับ ระยะเวลาสองปีที่รู้จักกันเนาะ
ใช้ตลอดเลยค่ะใช่ใช่
โอ้ ดูสภาพต้นนะครับผม โตไม่สะดุดเลยนะครับ อ้วนมากๆยอมรับเลยครับ แล้วกิ่งก็ใหญ่ เนี่ยครับ ได้ดอกมา
สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์ นี่เราไม่ได้ทำการกระตุ้นตาดอกหรือสะสมตาดอกอะไรเลยเข้ามาเองนะ
ใช่ค่ะใช่มาธรรมชาติเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมจะมาทำคลิปเจ้าของไม่ได้พูดเอง เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมโกหกอีก ก็เลยต้องให้เจ้าของมาสัมภาษณ์มาพูดให้ฟัง อันนี้สองปี
ของดีค่ะ
ครับ สองปีห้าเดือนหรือสองปีเจ็ดเดือนนะ
สองต้องประมาณสองปีห้าเดือนได้
สองปีห้าเดือนเท่ากับแปลงนี้ปีหน้าเราก็เริ่มจะทำดอกได้ละ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ประมาณนั้น
นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ ปุ๋ยทางดินปุ๋ยเม็ดของเราอินทรีย์พันธุ์แล้วก็ฮอร์โมนคุณมนเป็นพลัสวันกับสามศูนย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช้คู่กันค่ะ
ครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
ติดต่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ